กราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย เจริญพร ญาติโยม พุทธบริษัท ผู้ที่ได้ สนใจติดตามรับชมฟัง การสาธยาย อรรถกถา ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท บัณฑิตวรรค ที่หก เรื่องที่แปด ก็เป็นเรื่องภิกษุห้าร้อยรูป พระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุห้าร้อยรูป ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สพฺพตฺถ เว สปฺปุริสา วชนฺติเป็นต้น พระธรรมเทศนาตั้งขึ้นณที่ณที่เมืองเวรัญชา พระศาสดาเสด็จเมืองเวรัญชา ความพิสดารว่า ครั้งปฐมโพธิกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปเมืองเวรัญชา อันพราหมณ์ชื่อว่าเวรัญชะทูลนิมนต์แล้ว จึงเสด็จจำพรรษาพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป เวรัญชพราหมณ์ถูกมารดลใจมิให้เกิดสติปรารภถึงพระศาสดาแม้สักวันหนึ่ง แม้เมืองเวรัญชาได้เป็นเมืองข้าวยากหมากแพงแล้ว พวกภิกษุเที่ยวไปบิณฑบาตตลอดเมืองเวรัญชาทั้งภายในและภายนอก เมื่อไม่ได้บิณฑบาตจึงลำบากมาก พวกพ่อค้าม้าจัดแจงภิกษามีข้าวแดงราวแล่งหนึ่งแล่งหนึ่งเพื่อภิกษุเหล่านั้น พระมหาโมคคัลลานะเถระเห็นภิกษุเหล่านั้นลำบากได้มีความประสงค์จะให้ภิกษุฉันง้วนดิน และประสงค์จะให้พวกภิกษุเข้าไปสู่อุตรกุรุทวีป เพื่อบิณฑบาตพระศาสดาได้ทรงห้ามท่านเสีย แม้ในวันหนึ่งพวกภิกษุไม่ได้มีความสะดุ้งเพราะปรารภบิณฑบาต ภิกษุทั้งหลายเว้นความประพฤติด้วยอำนาจความอยากแลอยู่แล้ว เจริญพรโยมวัฒนพงศ์ พระศาสดาเสด็จไปกรุงสาวัตถี พระศาสดาประทับอยู่ที่เมืองเวรัญชานั้นสิ้นไตรมาสแล้ว ทรงอำลาเวรัญชพราหมณ์มีสักการะสัมมา ณอันพราหมณ์นั้นกระทำแล้ว ทรงให้เขาตั้งอยู่ในสรณะแล้วเสด็จออกจากเมืองเวรัญชานั้นเสด็จชาริกไปโดยลำดับ สมัยหนึ่งเสด็จถึงกรุงสาวัตถีประทับอยู่ในพระเชตวัน ชาวกรุงสาวัตถีกระทำอาคันตุกภัตแด่พระศาสดาแล้ว ก็ในการนั้นพวกกินเดนประมาณห้าร้อยคนอาศัยพวกภิกษุอยู่ภายในวิหารนั่นเอง พวกเขากินโภชนะอันประณีตที่เหลือจากภิกษุทั้งหลายฉันแล้ว ก็นอนหลับลุกขึ้นแล้วไปสู่ฝั่งแม่น้ำ แปดเสียงโห่ร้องกระโดดโลดเต้น ซ้อมมวยปล้ำเล่นกันอยู่ ประพฤติแต่อนาจารเท่านั้น ทั้งภายในวิหาร ทั้งภายนอกวิหาร พวกภิกษุสนทนากันในโรงธรรมว่า ดูเถิดผู้มีอายุทั้งหลาย ในเวลาเกิดทุพภิกขภัย พวกกินเดนเหล่านี้ไม่ได้แสวง ไม่ได้แสดงวิการอะไรอะไรในเมืองเวรัญชา แต่บัดนี้กินโภชนะอันประณีตเห็นปานนี้แล้ว เที่ยวแสดงอาการแปลกๆ เป็นอเนกประการ ส่วนพวกภิกษุสงบอยู่แม้ในเมืองเวรัญชา ถึงในบัดนี้ก็ปากันอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเหมือนกัน พระศาสดาตรัส วาโลวะวาโลตกะชาดก พระศาสดาเสด็จไปสู่โรงธรรมแล้วตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพูดอะไรกันหรือ เมื่อภิกษุกราบทูลเรื่องชื่อนี้ดังนี้แล้วตรัสว่า แม้ในการก่อนคนกินเดนเหล่านี้เกิดในกำเนิดลาเป็นลาห้าร้อย ได้ดื่มน้ำมีรสน้อยอันเลวซึ่งถึงการนับน้ำหาง เพราะความที่เขาเอาน้ำขย่ำกากอันเป็นเดนซึ่งเหลือจากน้ำลูกจันทร์มีรสชุ่ม ที่ม้าสินทบ ประชาติอาชาในห้าร้อยดื่มแล้วจึงกรองด้วยผ้าเปลือกปอเก่าๆเป็นเหมือนเมา เป็นเหมือนเมาน้ำหวานเที่ยวร้องเอ็ดอึ้งอยู่ เมื่อจะทรงแสดงกิริยาของลาเหล่านั้นอันพระโพธิสัตว์ผู้อันพระราชาทรงสดับเสียงของลาเหล่านั้น ตรัสถามแล้วได้กราบทูลแด่พระราชาตรัสวาโลทกะชาดกโดยพิสดารว่า ความเมาย่อมบังเกิดแก่พวกลาเพราะดื่มน้ำหางมีรสอัน น้อยอันเลว แต่ความเมาย่อมไม่เกิดแก่ม้าสินทบเพราะดื่มรสที่ประณีตนี้ ข้าแต่พระราชาผู้เป็นจอมนรชน ลานั้นเป็นสัตว์มีชาติเลวดื่มน้ำมีรสน้อยอันรสนั้นถูกต้องแล้วย่อมเมา ส่วนม้าชาไนยผู้เอาธุระเสมอเกิดในตระกูลที่ดีดื่มรสที่เลิศแล้วหาเมาไม่ แม้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสัตบุรุษเว้นธรรมคือความโลภแล้วย่อมเป็นผู้ไม่มีวิการเลย ทั้งในเวลาถึงสุขทั้งในเวลาถึงทุกข์อย่างนี้ เมื่อจะทรงสื่อมนุษย์สนธิแสดงธรรมได้ตรัสพระคาถานี้ว่า สัพพัทธเวสัปปุริสาวจันติ นกามกามา ละปยันติสันโต สุเขนะพุทธาอัทวาทุกเขนะ นะอุจาวจังปันติตาทัสยันติ สัตบุรุษทั้งหลายย่อมเว้นในธรรมทั้งปวงแล สัตบุรุษทั้งหลายหาใช่ผู้ปรารถนากามบ่นไม่ บัณฑิตทั้งหลายอันสุขถึงทุกข์ถูกต้องแล้วย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัพพัทธะได้แก่ในธรรมทั้งหมดต่างโดยธรรมมีขันธ์เป็นต้นบุรุษดีชื่อว่าสัพปุริสา ขันธ์ห้าคือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ บทว่าวชันติความว่าสัตบุรุษเมื่อคล้าฉันทราคะ ออกด้วยอรหัตตมรรคญาณชื่อว่าย่อมเว้นฉันฉันทราคะ บทว่านกามะกามาได้แก่ผู้ใกล้กามอีกอย่างหนึ่งได้แก่เพราะเหตุแห่งกามคือเพราะกามเป็นเหตุ สองบทว่าละปยะละปยันติสันโตความว่าสัตบุรุษทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นย่อมไม่บ่นเพ้อด้วยตนเองเลยทั้งไม่ยังผู้อื่นให้บ่นเพ้อเพราะเหตุแห่งกาม จริงอยู่ภิกษุเหล่าใดเข้าไปเพื่อภิกษาตั้งอยู่ในอิจฉาจารกล่าวคำเป็นต้นว่า อุบาสกบุตร ภรรยาของท่านยังสุขสบายดีหรือ อุปัตวะอะไรอะไรด้วยสามารถแห่งราชภัยและโจรภัยเป็นต้นมิได้มีในสัตว์สองเท้าและสัตว์สี่เท้าดอกหรือ ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าย่อมบ่นเพ้อเอง ก็ครั้นกล่าวอย่างนั้นแล้วพูดให้เขานิมนต์ตนว่าอย่างนั้นขอรับ พวกผมทุกคนมีความสุขดี อุปัตวะไรๆมิได้มี บัดนี้เรือนของพวกกระผมมีข้าวน้ำเหลือเฟือ นิมนต์ท่านที่อยู่ในที่นี้แหละดังนี้ ชื่อว่าให้บุคคลอื่นบ่นเพ้อ ส่วนสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ทำการบ่นเพ้อแม้ทั้งสองอย่างนี้ คำว่าสุเขนะปุถาน อัตวาทุกเขนะนี้สักว่าเป็นเทศนา อธิบายว่าบัณฑิตทั้งหลายผู้อันโลกธรรมแปดถูกต้องแล้วย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง ด้วยสามารถแห่งความเป็นผู้ยินดีและความเป็นผู้เก้อเขินหรือสามารถแห่งการกล่าวคุณและกล่าวโทษ ในเวลาจบเทศนาจนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุห้าร้อยรูปจบ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระภิกษุ ที่มีพระศาสดาพระพุทธเจ้ากับ พระภิกษุห้าร้อยรูปที่เวรัญชพราหมณ์เนี่ย ได้นิมนต์ไปที่เมืองเวรัญชะ แล้วพอนิมนต์ไปแล้วเนี่ย ตามเนื้อหาก็บอกว่า มารดลใจไม่ให้พราหมณ์เนี่ยดูแล ถวายภัตตาหารหรือบิณฑบาตใดๆแก่พระพุทธเจ้ากับ พระภิกษุนะก็ปล่อยให้อด โดยที่ก็คือว่าคนในเมืองเวรัญชะเนี่ยเขา ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าดังนั้นการออกบิณฑบาต อะไรต่างๆเนี่ย ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ภัตตาหารเลยนะ ดังนั้น พระมหาโมคคัลลานะซึ่งท่านมีฤทธิ์เนี่ยท่านก็กราบทูลบอกว่า ท่านมีแนวคิดจะให้ภิกษุเนี่ยกินง้วนดินง้วนดิน นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเลย ทางที่สองก็คือบอกว่า จะนิมนต์ พระภิกษุไปบิณฑบาตที่ อุตรกุรุทวีปนะ ซึ่งตาม พระไตรปิฎกก็เป็นเหมือนกับ จักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งนะอุตรกุรุทวีปเนี่ย ถ้าตามการเล่าขานเนี่ย หรือว่าเป็นเหมือนอุตรกุรุทวีปเป็นอีกทวีปหนึ่งซึ่งอยู่ห่างไกลแต่ว่าผู้คนเนี่ย เลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนานะ ทีนี้พระพุทธเจ้าห้ามเนี่ย ก็ ไม่มีการทำสิ่งเหล่านั้นเจริญพรโยมพัชรี ไม่มีการทำอย่างนั้น พอออกพรรษาพระพุทธเจ้าก็พาพวกภิกษุกลับเมือง กลับกรุงสาวัตถี ไป สู่วัดพระเชตวันวรวิหารพระเชตวัน ทีนี้ก็มีพวกที่อดอยากจาก เมืองเวรัญชะเนี่ย ก็ตามมาด้วย ทีนี้พอมาอยู่ พระเชตวันเนี่ยเมืองสาวัตถีเนี่ยผู้คนก็เริ่มใส่ศรัทธาพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์มาก นะแล้วก็ออกบิณฑบาตเนี่ยก็ได้อาหารภัตตาหารอุดมสมบูรณ์ พวกที่ติดตาม จากเมืองเวรัญชาซึ่งอดอยากมาเนี่ยพอได้มากินอาหารแบบ อุดมสมบูรณ์ติดตามพระภิกษุมาเนี่ย ได้กินอาหารอุดมสมบูรณ์คือว่าอาหารนั้นเป็นเดนจากพระภิกษุ โอ้ยก็มีกำลังเรี่ยวแรงมีความสนุกสนานไปเที่ยวเล่นอะไรต่างๆนะ ริมฝั่งแม่ แม่น้ำไปแสดงอาการต่างๆที่ไม่เหมาะสมอะนะเล่นมวยปล้ำกันบ้าง เล่นไล่จับเล่นอะไรต่างๆนะพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสยกเรื่องของ วา โลทกะชาดกมาว่า ความเมาย่อมบังเกิดแก่พวกลาเพราะดื่มน้ำหางมีรสอันน้อยนะ แต่ความเมาย่อมไม่เกิดแก่ม้าสินทบเพราะดื่มรสที่ประณีต ข้าแต่พระราชาเอาแค่นี้พอนะ ก็หมายถึงว่าม้าสินทบที่ดื่มน้ำเนี่ยเขาดื่มน้ำที่สะอาด ไม่มีความขุ่นมัวไม่มี โคลนนะ พอม้าสินทบดื่มน้ำเสร็จแล้วเนี่ยพวกลาพวกนี้ก็มาดื่มทีหลังก็มีความขุ่นมัวมีโคลนแล้วอะไรต่างๆนะก็เหมือนกับว่า ชาวคนที่ติดตามพระภิกษุมาจาก เมืองเวรัญชะมายังพระเชตวันเนี่ยกินอาหารมันเป็นเดชอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ อีกคาถาหนึ่งก็คือตัดสัตบุรุษทั้งหลายย่อมเว้นในธรรมทั้งปวงแด่สัตบุรุษทั้งหลายหาใช่ผู้ปรารถนากาม บน บัณฑิตทั้งหลายอันสุขหรือทุกข์ถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหวไม่มีอาการ ฟูไม่มีอาการแฟบไม่มีอาการดีใจเมื่อมีได้ได้ลาภได้ยศได้ความสุขหรือว่าได้รับคำสรรเสริญ ก็จะไม่มีความไม่ไม่ ไม่เผลอสติ หรือถูกด่าถูกนินทาเสื่อมยศเสื่อมลาภก็จะไม่เศร้าโศกเสียใจนะบัณฑิตเนี่ย ผู้ที่มีคุณธรรมผู้ที่มีศีลธรรมนะ เอาละสำหรับ โอกาสนี้ก็ขอ ยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แต่เดี๋ยวสักครู่ก็จะได้ ไลฟ์สดในเรื่องของการสนทนาธรรม ซึ่งก็จะไลฟ์ทั้งทาง Facebook แล้วก็ ใน TikTok ด้วยนะ ในโอกาสนี้ก็ อำนวยอวยพรเจริญพรโยมวนัทพงศ์แล้วก็โยมพัชรินนะแล้วก็โยมท่านอื่นๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังประสบกับความสุขความเจริญ เพียบพร้อมด้วยสติปัญญาดวงตาแห่งธรรมทุกคนทุกท่านเจริญพร